สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูลนะครับ ปัจจุบัน หลายคนนะครับ รถกระบะนะครับ เป็น ปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับของคนนะครับ ที่ต้องมีนะครับ ถ้ามีแล้วนะครับ แอดจะบอกนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับแอดนะครับ แล้วก็ จะได้นำไปใช้นะครับ แล้วก็หาทางแก้ไขแล้วก็เตือนระวังกันไว้นะครับ ก็คือนะครับ เวลาเราบรรทุกของหนักแบบนี้นะครับ นะครับ แล้ว เราบรรทุกไม้จั่งซี้นะครับ เพราะว่าแอดมีอาชีพ ขนไม้ขนไร่แล้วก็เผาถ่านนะครับ แอดจะใช้บรรทุกไม้หนักๆแบบนี้นะครับ แล้วที่นี่แรงกดทับนะครับ มันกดทับลงมาจาก จากข้างบนนะครับ ลงข้างล่างนะครับ แล้วมือหนึ่งนะครับ แอดจะเอาไม้ลงนะครับ แล้วเก็บลงมาทีละชิ้นแล้วมันมันมันเมื่อยนะครับ แอดก็เลย มามาเปิดท้ายนะครับ ด้วยด้วยที่ว่าจั่งใดอะบ่มีประสบการณ์นะครับ หรือว่าบ่รู้นะครับ เอามือไปไปจับตรงนี้นะครับ ครับ ดึงออกนะครับ เพื่อจะเปิดฝาฝากระบะออกนะครับ จะได้เก็บไม้ได้สะดวกนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ แค่ดึงนิดเดียวนะครับ เสียงรู้สึกว่ามันดังแก๊ะนะครับ ข้างในนะครับ ผลปรากฏนะครับ เปิดบ่ได้นะครับ เสียหาย นะครับ แอดก็เลยมาเตือนนะครับ ผู้ที่มีรถกระบะนะครับ เพราะว่ารถกระบะในปัจจุบันนะครับบ่ว่ารุ่นใดนะครับ ส่วนมากเวลา ฝาเปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันเบิดนะครับ แล้วกลไกมันละเอียดอ่อนนะครับ เพราะว่าสร้างมาหนึ่งก็ความแข็งแรง กะแล้วก็ความสวยงามนะครับ แต่ว่า แรงกดทับมันหนักเกินไปนะครับ มันจะดึงบ่ได้เลยนะครับ มันก็เลยหักข้างในนะครับ ที่นี่แอดก็เลยมาเตือนนะครับ เวลา เอฟ ซี ได้มีโอกาสเอาของบรรทุกกดทับแบบนี้นะครับ อย่าอย่ามาเปิดเด็ดขาดนะครับบ่ต้องเปิดเลยนะครับ เก็บไม้ออกให้เบิด นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดนะครับ ถ้าบ่มีแรงกดทับเราเปิดง่ายนะครับ แต่ถ้ามีแรงกดทับแบบนี้ มันจะเสียหายนะครับ เราต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่ว่าการซ่อมง่ายๆนะครับ เพราะว่าแอดก็บ่ได้ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ทุกมื้อนี้การเงินการหยังก็หายากนะครับ แอดก็เลยใช้วิธีทาง ซ่อมไปในตัวนะครับ แล้วก็วิธีซ่อมของแอดก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะซ่อมให้เบิ่งนะครับ แล้วก็โดยที่ว่าเราใส่ไปก่อนนะครับ พอเรามีเงินเราค่อยซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ว- วิธีซ่อมก็คือ มี เครื่องมือตัวเดียวนะครับเราก็ขันน็อตพวกนี้ออกให้เบิดนะครับ ครับ เวลาเราขันน็อตออกเบิดแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ดึงออกเลยนะครับ พอดึงตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ข้างในอีกนะครับเราก็ต้องขันออกอีกนะครับ เพื่อเราจะได้เอามือล้วงเข้าไปเปิดฝา กระบะออกได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะ ขันอันนี้ออกนะครับ หลังจากที่ว่าเราแกะตัวนี้ออกนะครับ แกะฝาขอบเราจะเห็น กลไกข้างในนะครับ ข้างในรู้สึกว่ามันหักนะครับ สลักมันหลุดออกนะครับ เอฟ ซี เห็นตัวดึงนี่สองตัวบ่ครับ ครับ เราก็เอามือนะครับ มือดึงนะครับ มือดึงออกสองตัวนี่นะครับ เพราะว่า แอดได้ดึงสลักนี่มันหักแล้วนะครับ มัน มันดึงบ่ได้นะครับ ถ้าเราดึงออกมันก็ออก หลังจากที่ว่าเราเปิดอันนี้ได้นะครับเราก็มาสำรวจเบิ่งว่า กลไกมันทำงานแบบใดนะครับแล้วมันก็หักเสียหายแบบใดนะครับ ผลปรากฏว่าอันนี้มัน มันหลุดมันหักออกนะครับ ครับ ที่นี่ พอเราปิดนะครับ เดี๋ยวแอดจะปิดให้เบิ่งนะครับ ปิดปิดนะครับ มันล็อกนะครับ แล้วที่นี่มันเปิดบ่ได้นะครับ ครับ เปิดบ่ได้นะครับ เห็นบ่ เปิดออกบ่ได้นะครับ เพราะเขา มันเขาล็อกแล้วมันปิด เพราะว่ามันหลุดนะครับ ที่นี่เอามาซ่อมกันนะครับ วิธีซ่อมโดยที่ว่า เป็นวิธีการประหยัดนะครับ แอดก็เลย คิดขึ้นมานะครับเฮ็ดจั่งใดให้ให้ให้ซ่อมให้ได้นะครับ โดยที่ว่าเราบ่ต้องซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ สำหรับวิธีซ่อมนะครับ เครื่องมือก็บ่มีหยังยากนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ เราก็ มัน เราก็จะจัดจัดเขาให้มัน จัดเข้าที่นะครับ มันอยู่ในสภาพแบบใดนะครับ เพราะว่ามันหลุดออกแล้วมันได้หักนะครับ ครับเห็นบ่ ลักษณะการทำงานมันมันดึงมันดึงออกมันดึงออกแบบนี้เห็นบ่ครับ ที่นี่ เฮาเฮาดึงฝาข้างหลังนี่มันดึงบ่ได้ครับมันมันหักแล้วครับ เนี่ยบ่ออกเลยนะครับ แล้วมันก็จะหลุดนะครับแล้วที่นี่ วิธีซ่อมของแอดก็คือแบบนี้นะครับ แอดจะใส่ อันนี้นะครับมัด นะครับให้ไปหาแบบนี้นะครับ พลาสติกนะครับที่ว่ามัดของมัดอย่างน้ำมานะครับมันมันเหนียวดีนะครับ มามัดนี่นะครับ มันอาจจะเป็นวิธีที่ว่า เป็นการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ได้ผลนะครับ เพื่อเราจะได้มีทุน ซื้ออะไรนะครับ มัดตัวนี้ติดกันไว้นะครับ โดยที่ว่าเราต้องใส่สายยางนะครับมัด ที่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเฮ็ดจั่งใดนะครับให้มัน ดึงนะครับ โดยที่ว่า เราสอดมาทางนี้นะครับสอดสอดมาทางนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ทางปลายพุ่นนะครับ ทางปลายพุ่นนะครับเราก็สอดสอดตามนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะดึงให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแอดดึงให้เบิ่งนะครับเห็นบ่ ครับ นะครับเวลาดึงนะครับ ดึงตัวนี้นะครับ ที่นี่ แอดลองปิดนะครับ แอดจะปิดฝาฝากระบะนะครับ นะครับมันล็อกแล้วนะครับ ตัวดึงเฮานะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเห็นบ่ แต่ก็ปล่อยไว้แบบนี้ก็บ่เป็นหยังหรอกครับเพราะมันใช้งานได้ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวแอดจะลองดึงเบิ่งนะครับ ว่าจะใช้งานได้บ่นะครับ วิธีการเปิดนะครับก็ มาดึงตัวนี้นะครับ ดึงปั๊บ นะครับเห็นบ่ มันก็จะออกทันทีเลยนะครับ นะครับแอดแอดจะปิดนะครับปิดอีกครั้งนึงนะครับ ปิดแล้วนะครับแล้วก็ดึง ออกแล้วนะครับเห็นบ่ ครับเอาปิด ที่นี่มาดึงตัวนี้นะครับ เห็นบ่ มันจะบ่ออกเลยนะครับ ดึงบ่ออก เห็นบ่ครับดึงบ่ออกเลย ตัวนี้บ่ต้องใส่งานนะครับ ก็หันมาใส่ตัวนี้นะครับ หันมาใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแอดดึงให้อีกทีนึง เห็นบ่นะครับ แบบนี้ก็ คือเป็นการ แก้ไขสถานการณ์ไปก่อนนะครับ เพื่อเรามีเงินเราค่อยซื้ออะไรนะครับ เพราะว่าแอดสอบถามไปแล้วนะครับอะไรก็ราคาสูงพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปเรากับ เอาอันนั้นมาประกอบได้เลยนะครับฝาปิดนะครับ หลังจากที่ว่าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง กันนะครับว่าจะเปิดได้ปกติบ่นะครับ จะเห็นว่าใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เวลาเราดึงเราก็ไว้ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าเฮ็ดไว้สองฝั่งก็ได้นะครับ เพื่อมันหลุดนะครับ แต่ว่าแอดเฮ็ดฝั่งเดียวนะครับ มันก็บ่หลุดจักเทื่อนะครับ นี่ ก็เป็น วิธีการที่ว่า แก้ไขสถานการณ์ก่อนนะครับว่า การซ่อมง่ายๆนะครับ แล้วก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับบ่ได้ <laughs> เสียตังค์เลยนะครับ ก็ เป็นเศษวัสดุที่เหลือใช้นะครับ เอฟ ซี นะครับ เจอประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ให้ซ่อมแบบนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าบ่มีเงินไปซื้ออะไหล่มาใส่นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ